สาวๆ ทำไมใช้ครีมบำรุงเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผลนะคะ ประการแรกคืออาจจะใช้น้อยเกินไป หรือว่าเลือกชนิดครีมที่ไม่เหมาะกับผิวนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือขาดช่วงการบำรุงหลังล้างหน้าค่ะ คือการใช้ essence ค่ะ พรชนกแนะนำนะคะ Miracle Fluid ค่ะ เป็น essence ใช้หลังการล้างหน้านะคะ เมื่อเราล้างหน้าเสร็จนะคะ หลายๆท่านก็กระโดดข้ามไปกันแดดเลย ไปบำรุงเลย แต่เราควรจะปรับสมดุลผิวหน้าของเราก่อนนะคะ ด้วย essence ค่ะ ส่วนผสมของ Miracle ของเรานะคะ ก็จะมีเป็นสารสกัดจากสาหร่ายสไปรูลิน่าค่ะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่น กระชับรูขุมขนนะคะ สารสกัดจากผลทับทิม และ witch hazel ไม่ทำให้ผิวระคายเคืองค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมเลยนะคะ มั่นใจได้หลังล้างหน้าเนี่ยเราจะหยด Miracle นะคะ ลงบนสำลีค่ะ แล้วก็เช็ดทั่วหน้านะคะ ถ้าให้ดีเนี่ยก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็หยดใส่ฝ่ามือ แล้วก็ประคบที่ใบหน้าอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นผิวของเรานะคะ ใบหน้าก็จะพร้อมที่จะลงกันแดด หรือว่าจะลงการบำรุงโดยปกติของลูกค้าได้เลยค่ะ 1 ขวดเนี่ยนะคะ ถ้าใช้หมดเนี่ยจะเห็นผลเลยว่าผิวหน้าของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ กระชับขึ้น สดใสขึ้น แล้วก็การทาครีมบำรุงต่างๆเนี่ยก็จะเห็นผลดีมากขึ้นค่ะ สนใจก็ทักสอบถามแอดมินได้นะคะ 1 ขวดทั้งหมดความจุนะคะ ขวดใหญ่มากเลย 150 ml ค่ะ ขวดใหญ่นะคะ ใช้ได้นานเลยค่ะ ราคานะคะ 620 บาทค่ะ สนใจทักแอดมินนะคะ